สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ว่าแต่วันนี้มีโครงการอะไรมานำเสนอบ้างคะพี่เมย์
นี่เลยจ้ะพี่อังกอร์ก็จะเป็นโครงการสาธิตการปลูกพืชในพื้นที่ดินเค็มนะคะตำบลตาจันอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาของเราค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่เราจะไปรู้จักโครงการนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อนค่ะ ไปกันเลยไหมคะพี่กอ
ไปกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
ความรู้จักการพอประมาณตัวเอง เราต้องรู้จักต้นทุนชีวิตของตัวเอง อย่าไปทำตามกระแส เราต้องรู้จักกินจากอยู่จากใช้ รู้ว่าเราควรจะลงทุนขนาดไหนที่มันจะก่อเกิดรายได้เข้าสู่ครอบครัวเรา และไม่ทำให้เรามีความเดือดร้อนขึ้นมาในภายภาคหลัง ทางที่ดีที่สุดของการที่เราจะรู้จักการพอประมาณตัวเองนะฮะ เราจะต้องมีการทำบัญชีครัวเรือน เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราใช้จ่ายไปมากน้อยขนาดไหน องค์สมเด็จพ่อพระหลวงทรงตรัสไว้ว่าความรู้จักการพอประมาณตัวเอง ไม่ตามกระแสเป็นจุดเริ่มต้นในการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง
เราทุกคนก็เหมือนกัน
ความมีเหตุมีผลก็คือการที่เรามีเวลาที่จะหยุดคิด มีสติ มีการพิจารณาแล้วก็คิดถึงผลที่จะตามมาด้วยความรอบคอบ เราต้องรู้เราก่อนว่าเราเราเป็นยังไง ถ้าเราไม่รู้จักตัวเราเองเนี่ยเราก็จะไปตามสิ่งที่คนอื่นเขาทำไว้ หรือว่าเขาชักจูงโน้มนำเราไปในทางที่ที่มันไม่ใช่ตัวเราถ้าผมว่าความมีเหตุมีผลก็คือว่าการที่เรารู้จักตัวเราให้ดี แล้วก็หัดที่จะพึ่งตนเองให้ได้ อย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักที่จะตอกเสาเข็มให้กับให้กับตัวเราให้กับองค์กรให้กับคนที่อยู่ในชุมชน คิดอย่างรอบคอบแล้วก็พิจารณาให้ดีก่อนที่จะทำเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันมีความคิดที่ที่สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็คิดที่จะทำดีเนี่ยแล้วก็ตั้งใจผลที่จะได้รับก็จะเป็นสิ่งที่ที่ดีตามมา
ดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน
การที่จะมีภูมิคุ้มกันหรือสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตัวเราหรือกิจการงานของเราเนี่ยนะคะ ต่อไปนี้นั้นเราคงจะต้องเตรียมการในการที่จะต้อนรับหรือว่าต่อสู้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คือเรียกได้ว่าป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นทุกรูปแบบ การเตรียมใจ การเตรียมแผนการ การเตรียม สิ่งของหรือการเตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เรียกได้ว่าเราหาทางที่จะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต สร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในตัวตนของเราและกิจการงานของเราค่ะ
ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึด
ความรู้เกิดจากการ เรียนรู้ การช่างสังเกต ความกระตือรือร้นที่อยากจะหาแบบฝึกหัดใหม่ๆให้กับชีวิต การที่เราได้สามารถนำประสบการณ์เดิมที่มีอยู่ และก็สิ่งใหม่ๆที่เราได้เข้ามาในชีวิต มาประยุกต์ใช้มาทดลองใช้ ก็จะทำให้ชีวิตของเรามีขีดความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างมีความสมดุลมีประสิทธิภาพ ถ้าเราไปประยุกต์ใช้กับอาชีพของเราก็จะทำให้อาชีพของเรามีการต่อยอด มีนวัตกรรมใหม่ๆที่จะสรรสร้างขึ้นมาท้ายที่สุดก็ปรับเข้ามาใช้กับตัวเราเอง เพื่อให้ชีวิตเรานั้นมีความสมบูรณ์ และก็มีอนาคตที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น
เหนี่ยวรั้ง เราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมาย
เงื่อนไขที่สำคัญของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเรื่องของคุณธรรมนะครับ ข้อที่สำคัญสำคัญนั้นก็คือหนึ่งความซื่อสัตย์สุจริต เพียรพยายามความอดทน เรื่องของการแบ่งปัน แบ่งปันเนี่ยความหมายก็คือว่าเราดูแลตัวเราเองให้พอเพียง เสร็จแล้วเนี่ยเรามีจิตใจเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น เคยมีพระดำรัสเหมือนกันว่า ถ้าเราไม่โลภมากเนี่ยเราก็จะนึกถึงคนอื่น ซึ่งอันนี้เนี่ย นอกจากจะทำให้ คนอื่นดีขึ้นแล้ว ก็ทำให้ตัวเองมีความสุขในการแบ่งปันสิ่งที่เราทำได้สำเร็จเนี่ยไปให้กับผู้อื่นด้วย
ค่ะสำหรับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่พวกเราได้นำมาใช้นั่นก็คือในด้านของความรู้ และนำมาปรับใช้ในโครงการ โครงการอะไรนะคะพี่รถเมย์
อื โครงการสาธิตการปลูกพืชในพื้นที่ดินเค็มไงพี่กอ
อ๋อ แล้วมันเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของความรู้ยังไงคะ
เกี่ยวสิ ก่อนที่เราจะไปแก้ไขพัฒนาหรือว่าประยุกต์ใช้เนี่ย เราจะต้องมีความรู้กันก่อนเนาะ
อ๋อ แล้วมันมีวิธีการหรือว่าขั้นตอนการทำอะไรยังไงบ้างคะ
อืม เดี๋ยววันนี้พี่รถเมย์จะพาพี่อังกอร์แล้วก็ทุกคนไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ดินเค็มในภาคอีสานนะครับเกิดจากการเกิดได้จากสองแบบก็คือหนึ่งก็คือเกิดตามธรรมชาตินะครับสองก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์นะครับโดยการกระทำของมนุษย์เนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าการต้มเกลือนะครับ ก็จะทำให้พื้นที่บริเวณนั้นอ่ะเกิดปัญหาดินเค็มขึ้นนะครับ ส่วนการเกิดจากธรรมชาตินะครับก็คือเกิดจากการนำพาของน้ำนะครับ ที่มีสารละลายเกลือเนี่ยมาตกตะกอนอยู่ในพื้นที่นะครับทำให้เกิดเป็นดินเค็มนะครับ โดยดินเค็มเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการเกษตรนะครับซึ่งจะทำให้ผลผลิตเนี่ย ไม่ได้ตามความต้องการของเกษตรกรหรือมีผลผลิตลดลงหรือบริเวณที่เค็มมากๆเนี่ยก็จะไม่สามารถปลูกพืชบางชนิดได้ครับในการแก้ไขปัญหาดินเค็มนะครับทางสถานีพัฒนาที่ดินโดยกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย มีการมีโครงการ พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ดินเค็มแบบบูรณาการครับซึ่งการปรับปรุงดินเค็มเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ วิธีใดวิธีหนึ่งโดยเจาะจงได้นะครับก็จะมีการนำหลายๆวิธีเนี่ย มารวมกันครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิธีพืชหรือวิธีกลนะครับเช่นการวิธีพืชเนี่ย เช่นการปลูกไม้ยืนต้น ทนเค็มบนคันนาเพื่อช่วย ลดระดับน้ำเค็มใต้ดินนะครับหรือว่าการใช้วิธีกลก็คือการ ปรับพื้นที่นานะครับเพื่อลดการแพร่กระจายของคราบเกลือครับเนื่องจากว่าดินเค็มเนี่ยเป็นดินปัญหาชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขให้หมดไปภายในเร็ววันได้นะครับสิ่งที่เห็นจากการปรับปรุงพื้นที่เนี่ยก็จะเป็นก็คือ จะมีการฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆ จากพื้นที่ที่ ไม่สามารถปลูกพืชได้ก็เริ่มสามารถที่จะปลูกพืชได้นะครับแล้วก็ บางที่ที่พอปลูกพืชได้แล้วก็ได้รับผลผลิตที่เพิ่มขึ้น
ค่ะสำหรับบ้านของรถเมล์นะคะอยู่ที่บ้านโนนกระสังอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมีชาวบ้านทำอาชีพเกษตรกรรมกันแล้วก็จะพบปัญหาการปลูกพืชในพื้นที่ดินเค็มซึ่งพวกเราก็ได้ไปเรียนรู้แล้วก็ศึกษาการแก้ปัญหาดินเค็มมาค่ะก็จะมีวิธีการที่ช่วยนั่นก็คือการที่เราใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือการที่เราใช้ แกลบหรือว่าเปลือกข้าวนั่นเองค่ะ ส่วนการพัฒนาเนี่ยเราก็จะใช้พวกแกลบหรือว่ามูลสัตว์เนี่ยมาปรับสภาพนาดินในพื้นที่ที่เหลือของเราทั้งหมดนะคะมาปลูกพืชชนิดอื่นๆเพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้มากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ แล้วการประยุกต์ใช้ล่ะคะพี่รถเมย์
อืมการประยุกต์ใช้นะคะเราก็จะขุดบ่อเลี้ยงปลาในพื้นที่ของดินเค็มนั่นค่ะ
อ๋อ แล้วปลาในที่นี้คือปลาอะไรเหรอคะ
อืมก็จะมีปลาพวกปลาดุกหรือว่าปลานิลค่ะซึ่งทุกคนจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมปลาพวกนี้มันโตได้ในน้ำเค็มได้ค่ะ
ใช่ค่ะ สงสัยมากตอนนี้
ค่ะเพราะว่ามูลของเขาเนี่ยก็จะมีกรดหนึ่งที่จะไปทำปฏิกิริยากับกรดของน้ำเค็มนะคะทำให้น้ำในส่วนนั้นนะมีความเค็มลดน้อยลงแล้วเรายังสามารถนำน้ำพวกเนี่ยไปลดพืชผลทางการเกษตรของเราได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่กอเห็นหรือยังค่ะว่าโครงการสาธิตการปลูกพืชในพื้นที่ดินเค็มเนี่ยมันมาปรับใช้ในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้อีกด้วยนะคะ
อ๋อ เห็นแล้วค่ะว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในด้านของความรู้เนี่ยเราสามารถนำมาปรับใช้กับโครงการที่พี่รถเมย์พูดถึงเนี่ย ได้ดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในด้านความรู้ที่เรานำมาปรับใช้กับโครงการสาธิตการปลูกพืชในพื้นที่ดินเค็ม
ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไข การพัฒนา และการประยุกต์ใช้ ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อพวกเรามากๆเลยนะคะ หากผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ